กินข้าวยังคะ <laughs> วันนี้ที่บ้านของผมเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ มีบ้านของเพื่อนๆคนไหนฝนตกหนักแบบนี้หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ว้าว <laughs> วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวของเล่นในร้านแม่กัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง น่าจะเอาไปสักประมาณ ห้าหก อย่างนะวันนี้ นี่เรามาดูแผงของเล่นกันก่อนเลย ก็จะเป็นแผงของเล่นแบบที่เขาเอามาส่งแล้วนะเพื่อนๆ มาผมจะมาเอาของเล่นไป อันนี้อันหนึ่งนะ สามสิบบาท ได้มาหนึ่งอันแล้ว เอาระบายสีไปเล่นได้ไหม ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจระบาย เอารถไปรีวิวด้วยดีกว่า มีน้องๆหลายคนชอบเกี่ยวกับรถนะ นี่ แล้วก็เห็นมีคอมเมนต์ว่าอยากให้รีวิวมีดดาบ เอาดาบสีทองไปเลย เอามีดดาบไปด้วย เอ้ย อันนี้เหมือนจะเป็น เออ เออ น่าสนใจ เป็นเหมือนแบบที่เป่าอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะแบบ น่าสนุกขนาดไหนนะ เอาดนตรีไปเล่นด้วยแล้วกัน นี่จ้า เราจะมาเล่นดนตรีกันด้วย ได้กี่อย่างอะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างแล้วอะเดี๋ยวเราไปรีวิวในห้องกันจำตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของเราแล้วนะ จะไปรีวิวข้างนอกก็ไม่ได้นะ เนื่องจากแบบฝนมันตกอยู่นะเพื่อนๆ นี่ ห้า อย่างของเล่น ห้า อย่างในร้านแม่ ราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเนาะ นี่ เออ ดูอะไรก่อนดีล่ะ อืม ดูมีดดาบก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ราคา สามสิบ บาทนะ ว้าว เอาล่ะทุกคน นี่คือดาบของฉัน ว้าว <laughs> เฮ้ย มันก็ถุยแหลมอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะ เพื่อนๆ ไปเล่นกันแรงๆไม่ได้นะเนี่ย จิ้มเจ็บเลยนะเนี่ย นี่ขนาดแบบเบาๆยังเจ็บเลย เพื่อนๆจะเอาไปแบบตีกันไม่ได้เลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป แรงอยู่ แต่มันก็แบบ เออ มันก็ไม่ได้แรงมาก แค่พอแบบเล่นแบบชงเชงชงเชงอะไรแบบนี้ ใครชอบฟันดาบ <laughs> อ่ะนี่ หรือว่าใครชอบชักดาบ <laughs> เป็นเด็กอาจจะไม่รู้ใช่ป่ะ ชักดาบก็คือ เหมือนเวลาเราไปกินอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วเราไม่จ่ายเงิน อันนั้นเขาเรียกว่าชักดาบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี เออ ก็มีดาบของเราก็เท่านี้แหละนะของเล่น อาจจะเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้อะไรแบบนี้ แต่พอดีแบบไม่มีเพื่อนไงอยู่คนเดียวอ่ะ มา เรามาเป็นแบบสายดนตรีกันดีกว่า อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะ เป็นแบบดนตรีตรึงตรึงตรึงตรงเต็ง ดนตรีตัวหนอนเหรอ แกะเลย มา วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเหมือนกับคล้ายๆระนาดอะไรแบบนี้นะ เออ มีใครเล่นดนตรีเป็นหรือเปล่า ดนตรีไทยอะไรแบบนี้ เอาออกยังไง อ่ะ นี่ มีไม้อันเดียวนะเพื่อนๆ จริงๆมันควรจะมีสักสองอันจะได้แบบเตรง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 อ่ะ มีอยู่สี่เสียงลองฟังดูก่อน กินข้าวยังคะ <laughs> มุกใน TikTok กันเนี่ย พอเลิกแค่นี้แหละ มาของเล่นชิ้นของเล่น จริงๆ อันนี้เอาไว้เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้พลังลม <laughs> อาจจะแบบว่าหมดลมก่อน อันนี้คืออะไรไม่รู้นะเพื่อนๆ คล้ายๆกับเอเรียน อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ สามสิบ บาทจ้า ถ้าเป็นสินค้าตัวใหม่ๆ หรือของที่ซื้อมารีวิวใหม่ๆ ตอนนี้จะพยายามจำราคาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเนี่ย อย่างอันเนี้ยเอออาจจะจำราคาไม่ได้นะ เพราะว่ามันซื้อมานานแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห แข็งแรงมาก อ่า ได้แล้ว น่าจะเป็นพวกเอเลี่ยนหรือเปล่า มีชื่อไหม ผลิตจากประเทศจีน เขาก็จะมีกระดาษอะไรมา เหมือนมีแบบให้สะสมหลายแบบนะ แล้วก็อ่านไม่ออกเลยสักอย่าง อ่ะ มาดูกัน อู้ซีนมาค่อนข้างดีอยู่นะ โอ้ นี่เป็นกุญแจไข เป็นไข่ล็อกเหรอ มาเราเอาของออกมาหมดแล้วนะ นี่ดูก่อนเลยอันนึง เป็นแบบนี้ โอ้เห็นไหม นี่คือ เป็นเหมือนแบบล็อกกุญแจอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้มีอะไร โอ้ นี่เหมือนมีกุญแจจิ๋วมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้เป็นสาย สายคล้องแหละ น่าจะเป็นสายคล้อง ใส่แล้วก็อาจจะแบบคล้องคอได้ น่าจะใช่นะอ่ะ แต่เราไม่ดูสาย มาดูกันว่าเราจะไขมันออกมาได้หรือไม่นะ ฮึบ เอ้ย เฮ้ย คุณเห็นไหม ทุกคน คุณพระ มันไขได้จริงว่ะ เฮ้ย ไขได้ และนี่คือเอาไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุญแจอันนี้ไขได้ไหม <laughs> ดอกไหนก็ไขได้เหมือนกันนะ เออ เอ้ย เอาไว้ล็อกแบบมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้แบบล็อกบ้านอะไรจริงๆนี่คือแบบแค่ดึงมันก็หักแล้วนะ อ่ะมาดูอันเล็ก อันเล็กก็น่าจะคู่กับสีชมพูนั่นแหละ ไขไม่ได้ว่ะ อันนี้ไขไม่ได้ มันไม่มี อะไรให้ไขอ่ะ อันนี้ <laughs> พังพัง พังกันพอดี อันนี้ไม่น่าจะไขได้นะ อันนี้น่าจะเป็นแค่แบบตัวเฉยๆนะ น่าจะดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะ อันนี้ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะ เออ อันนี้ดูใช้ได้อยู่นะ แบบล็อกแบบเล่นๆ แต่ถ้าเกิดลืมกุญแจก็ต้องทำมันพังเหมือนกันนะ เพราะว่ามันดึงไม่ออกเลย สะเดาะกุญแจเองไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ ไขออกมาจ้าอีกทีนึง โอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียว <laughs> อ๋อ นี่นี่นี่ถ้าสมมติแบบเราไม่ได้ใช้กุญแจไขใช่ป่ะอ่ะอันนี้แบบ ติดแล้วนะ มันเอาตรงนี้ออกได้เว้ยทุกคน นี่นะ <laughs> สะเดาะกุญแจตรงนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องมีอันนี้มาไขนะ สะเดาะกุญแจได้เลย นี่ นี่ล็อกอยู่นะ เปิดตรงนี้ปึ๊กขึ้นมาแล้วสะเดาะกุญแจแบบนี้นะ อ่า นี่ นี่เลย อืม ก็สนุกดี มาดูของชิ้นต่อไปเถอะ ของชิ้นต่อไปเป็นอะไรเนี่ย เป็นรถละกัน มีน้องๆหลายคนอยากให้รีวิวรถมากๆนะ ใครที่เป็นสายรถอะไรแบบนี้นะ คอมเมนต์กันเข้ามาเลย เดี๋ยวเผื่อแบบอนาคตจะไปหาพวกรถไถ รถถัง เรือดำน้ำ <laughs> เผื่อจะไปหาพวกแนวรถเนี่ยมารีวิวเยอะๆ เออ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ เดี๋ยวมาดูก่อนเลย อันนี้ อ่ะ อันนี้ โอ้โห แกะได้ อ่ะ ไม่ยากมากเกินไป แค่ดึงก็หลุดละ เฮ้ย เจ้ารถจงออกมา อันนี้เป็น รถหวานเย็นหรือเปล่า สีชมพู ล้อสีเขียวนะ ตัว ตัวเครื่องเนี่ย ตัว ตัวรถเป็นสีฟ้านะ แล้วก็ ส่วนที่เป็นกระบะ เขาเรียกกระบะปะ เขาเรียกอะไรอันเนี้ย เวลาเขาเรียกอะ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เรียกไม่ถูกเอกเขาเรียกอะไรคอมเมนต์มาบอกนะ ไม่มีความรู้เรื่องรถเลย ล้อเนี่ยหมุน หมุนวิ่งได้จริง สนุกสนานกันเลยทีเดียว ถ้าเอาไปขนดินอะไรแบบนี้เนาะ มีรถแมคโครมาสักอันหนึ่งแล้วก็ ปะ อ่ะ แล้วก็แบบเทดิน อ่ะ ก็สนุกดี แต่อันนี้มันมาแบบปลูกต้นไม้เกินไปนิดนึงนะ <laughs> เหมือนจอบกับเสียมอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาตักดินเองอะไรแบบนี้ อ่ะ ก็สนุกสนานดีสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบรถ สำหรับใครที่อยากจะซื้อ เอ้ย เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะ สามสิบบาท รถคันนี้ สามสิบ บาทนะ แต่ถ้าซื้อวันนี้มีดาวพิเศษ <laughs> ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ อย่างสุดท้ายในคลิปนี้บอกเลยว่า เฮ้ย มันจะต้องใช้พลังลมมหาศาลกันเลยทีเดียวแหละ ดูๆแล้ว มันคือ School Bus นะ อุ้ย สำหรับน้องๆที่แบบไม่ได้ไปโรงเรียนมาเป็นปีแล้ว น่าจะคิดถึงรถโรงเรียนไหม เออ ตามต่างจังหวัดอ่ะ เขาก็จะชอบ อ่า ใช้รถกระบะไหม รถกระบะ แล้วก็แบบว่าทำ ทำอะไรเขาเรียกอะไรนะ ปิดหลังคา แล้วก็แบบให้น้องๆเนี่ยนั่งด้านใน บางโรงเรียนก็จะใช้เป็นรถตู้เนาะ บางอันเป็นรถบัส เฮ้ย มีไดโนเสาร์ด้วยนะ เดี๋ยวเอารถบัสก่อน โอ้ยมีสองอัน แล้วก็คือจะต้องเป่าสองอัน <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบห้า บาทได้สองอัน เออ มันก็พอได้อยู่นะ ราคาก็สมเหตุสมผลละมั้ง เพื่อนๆว่ามันถูกไปหรือมันแพงไปก็คอมเมนต์ หรือว่าราคาสมเหตุสมผลก็บอกได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบมีรถตัวแทนจำหน่ายเนอะ เขาเข้ามาแล้วก็ลงเป็นแผงเอาไว้ ไม่ได้ไปหาซื้อมาเองเนาะอันนี้ อ้าวเป่าไม่ได้จ้ะเป่ายังไงล่ะจ๊ะ ใส่อย่างนี้เข้าไปหรอ ทุกคนมันเป่ายังไงเนี่ย แล้วก็อุดไว้ก่อน จริงๆ ถ้าเกิดน้องๆเล่นแบบนี้อยากให้ทยอยเป่านะ เพราะว่าถ้าเราพยายามที่จะเป่ามันไปทีเดียวอย่างเงี้ย มันหน้ามืดนะ หรือว่ามันเป็นเฉพาะคนอายุเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพี่ก็แบบ <laughs> หลายขวบแล้วอะไรแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวหน้ามืด เดี๋ยวหน้ามืด เฮ้ย อย่างตึง มีลมรั่วปะ เฮ้ยดีว่ะ อันนี้แบบ ลมไม่รั่วทุกคนไม่ได้เอาอะไรอุดด้วย เออรถโรงเรียนมาแล้วจ้า มาแล้วมาจ้า ขึ้นไปจ้า ขึ้นไปจ้า เฮ้ย อันนี้ดี รู้สึกชอบอันนี้เป็นพิเศษ เออ รถโรงเรียนมา อ่ะ โอ้ย เอาเจอรถสวน เจอรถสวน ดูแล้วไม่มีเพื่อนเล่นแหละ อย่างสุดท้ายมาดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ อันนี้เอาปักไว้ตรงนี้ได้ไหม เออ สวยดี เอาปักไว้เลย เอาไปเป็น location ประดับห้องเราไปเลย รถโรงเรียนของเรา อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ <laughs> อันนี้คือไดโนเสาร์นะ แล้วก็เหมือนจะมีน้องกระต่ายเหรอ หรือน้องหมี น้องหมี มีน้องหมีด้วย อ่ะ มาเป่าดูเลย ก่อนอื่นอะถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วแล้วแบบเพลิดเพลิน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะและอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์อะไรแบบอย่างเงี้ย สนุกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สนุกไม่สนุกก็คอมเมนต์บอกได้นะ จะได้แบบไปหาอะไรมาเล่นมาทำมา challenge นะฮะ อ่ะเป่าเลย ตกใจนิดนึงตอนเป่าเมื่อกี้ <laughs> กำเนิดไดโนเสาร์มาแล้วจ้า เออ เฮ้ย เอ้ย ทำดีนะ บอกเลยว่าชอบอ่ะ เพราะว่าเป่าไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะ แต่มีแค่ช่วงแรกนิดนึงจะต้องใช้แรงดันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็พอเป่าเสร็จปุ๊บ คือเราไม่ต้องมามัด ไม่ต้องมาอะไรเหมือนลูกโป่งอ่ะ มันต้องคอยมามัดใช่ปะอันนี้คือมันอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ แล้วถ้าเราจะเอาลมออกล่ะทำยังไง เนี่ย <laughs> อาจจะต้องเอาจุกออกหรือเปล่า ไม่ออกด้วย <laughs> โอเคช่างมันละกันนะ ถือว่าโอเค ถือว่าดี ถ้าให้เลือกห้าอย่างนี้นี่ชอบอย่างนี้ที่สุดแล้ว รู้สึก <laughs> สนุก เฮ้ย ไดโนเสาร์อะ ดูหน้าดูหน้าไดโนเสาร์ เออ มีความมุ้งมิ้งนะ ไม่ได้น่ากลัวนะจ๊ะ รถกับไดโนเสาร์ สู้กัน คิดยังไงเอารถไปสู้กับไดโนเสาร์ นี่คือเรื่องราวในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอ้อกดไลค์ทีเดียวนะ ถ้าเกิดกดไลค์แล้วก็ไม่ต้องกด แต่ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กดไลค์ให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ สวัสดีวัดสวัสดี